สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ตกหนักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู ค่ะ ถ่ายสองเครื่องเลยเอาเข้าไป ให้ดูสองเครื่องเลย เห็นไหม ดูเลยค่ะแรงหรือไม่แรงดูเอาค่ะ นั่งดูฝน ฝนตกทุกวันเลยทุกคน เมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนเนี่ยเนี่ยก็ตกอีกแล้วเนี่ยแรงด้วย แต่จะนานไม่นานไม่รู้นะเริ่มตกแล้วอะ จะนานไม่นานก็รอดูว่านานไหม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตลอด ตกอีกแล้วนะทุกคนตกดีมากเลย เวลาเดิมเวลาเดิม เวลาเดิมค่ะ ที่ไหนฝนตกบ้างคะ สุดยอด สุดยอดบ้านอย่าตายตกตกตกมัดมือมัดเว้น ตกได้ตกดี ตกดีจังเลย ตกขนาดเลย สุดยอดเลย เอ้ยละอองสาด ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วทุกคน เริ่มไปแล้ว มังคุดก็ยอดหัก ต้นกระท่อมนี่แหละหักใส่ ไม่ไม่ใช่ ไอ้ มะละกอนี่หวะ เนี่ยนอน ก็จะเอาดินมาเท ดูฝนตกเนาะ ไปแล้วไปแล้ว ไม่นานแต่ก็แรงนะทุกคน ไม่นานแต่ก็แรงค่ะ หมดแล้ว นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวรอดูจะมาอีกไหม อ่ะฝนไปแล้ว ไปแล้ว มาอีกไหม ดูสิมาอีกอะ โล่งยังยังไม่โล่ง ยังไม่โล่งเลย มาอีกไหม จะมาอีกไหม โอ้ย ใบกระท่อมกับแก่เก่าจน ทับต้นมะม่วงจนจะตายหมดแล้วเนี่ย ทับต้นมะม่วงจะตายหมดแล้วกระท่อมอ่ะ มะม่วงยิ่งมีอยู่ลูกไอ้ต้นเดียวอยู่ เออ ปลูกไว้ก็ไม่มีคนกินหรอกไม่ได้ขายไม่ได้ไรหรอกร่วงทิ้งหมด ปลูกแต่ละบ้านไม่มีใครกินหรอก ตรงที่เขากินเขาก็มีเขาไปซื้อเอาเป็นกิโล แต่อยู่นี่ปลูกไม่มีใครเขากินเลย แต่ก่อนมีลูกน้องลูกสาวอะไร ที่ขึ้นกากอ่ะมันมีเยอะมันก็กินมันก็เลยไม่เหลือ ไม่เยอะแต่ตอนนี้ไม่มีลูกน้องแล้วลูกน้องไปทำงานที่อื่นหมด ก็เลย ยังละอองอยู่ จะมาอีกเปล่า มาแล้วมาอีกแล้ว หยอดน้ำกรดหยอดทันกันเปล่า เอ้ย มาอีกแล้วทุกคน มาอีกแล้วหนักไม่หนักก็ลองดู